สวัสดีครับ วันนี้น้าไทยมากับรอกนะครับแบรนด์ Viva นะครับแบรนด์เนี้ยโดนใจนะครับนักตกปลาหน้าดินเลยกับเจ้าตัวนี้เลย VIVA MARS นะครับตัวนี้ราคานะถูกมากนะครับคนเล่นสายหน้าดินจะรู้ดีว่า Viva เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นนะครับที่ถูกทนนะครับเหมาะต่อการใช้งานตกปลาในบ้านเรานะครับตัวนี้นะครับเป็น VIVA MARS นะครับตัวนี้สวยมากมีหลายสีให้เลือกนะครับแล้วก็มีหลายเบอร์ให้ใช้นะตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน นะครับไปถึงเบอร์ สี่พัน body เนี่ยเป็นกาไฟนะครับสีดำแข็งแรงทนทานนะ spool อลูมิเนียมนะครับนี่กิ้งกิ้งเลย มีสายเอ็นนะครับขึ้นมาแล้วจากโรงงานแบบนี้ ซื้อรอกไปนะครับซื้อรอกซื้อคันซื้อตัวเบ็ดไปถึงปุ๊บตีได้เลยนะสะดวกสบายนะครับไม่น่าเชื่อราคาเริ่มต้นแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ
Wow.
คลิกเสียงก็ดังลั่นแบบนี้นะ เห็นไหมเหมาะมากสำหรับมือใหม่มือเริ่มต้นนะครับใครที่เป็นสายปลานิลนะครับสายสปิวตัวนี้แนะนำนะครับหน้าดินเล็กๆตกได้นะสวายตกได้นะตัวนี้ใครสนใจนะครับ VIVA MARS นะตอนนี้นะไทยมีของอยู่ไม่เยอะนะครับเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะตัวนี้อยากจะแนะนำให้กับมือใหม่ได้ใช้กันไม่ว่าจะเป็นสเปคนะครับที่โดนใจนะครับคุณภาพของรอกเนี่ยก็ดีนะและราคาเนี่ยไม่แรงเลยนะเดี๋ยวไทยปักตะกร้าไว้ให้กับตัวนี้เลยเจ้า VIVA MARS ครับผมขอบคุณครับ